สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับรายการ GMC Talk ซึ่งตอนนี้จะให้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การประกวดในระดับจังหวัดครับ ในการประกวดระดับจังหวัดนั้นนะครับมีคะแนนมากถึง 60 คะแนน แต่ท่านไม่ต้องกังวลครับ เกณฑ์ของเราจะเป็นเกณฑ์แค่วัดว่าท่านได้ทำหรือไม่ได้ทำยังจะไม่ลงในรายละเอียดของคุณภาพมากนักงั้นท่านสบายใจได้ครับ แต่ถ้าเป็นระดับภาคเราจะลงรายละเอียดของเกณฑ์คุณภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับงั้นองค์ประกอบที่ผมกำลังจะเล่าต่อไป เวลาเราไปเยี่ยมโรงเรียนทั้ง 6 องค์ประกอบนั้น ท่านก็จะดูว่ามีหรือไม่มีแค่นั้นเองนะครับ ท่านจะได้สบายใจตรงนี้ครับสำหรับการประกวดในระดับจังหวัดนั้น จะมีการให้คะแนนแบ่งออกเป็น 3 ส่วนดังนี้ครับ ส่วนที่ 1 ก็คือส่วนของระบบพัฒนาวินัยเชิงบวกในสถานศึกษา ซึ่งในระดับจังหวัดมีคะแนนมากถึง 60 คะแนนครับ ส่วนที่ 2 จะเป็นพฤติกรรมของนักเรียนในวันที่ประกวด ตั้งแต่ลงรถจนกระทั่งกลับขึ้นรถอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะมีคะแนน 10 คะแนนครับ และส่วนที่ 3 จะเป็นเรื่องของการแปรแถวประกอบดนตรีของมาร์ชชิ่งความดี เวลาที่ประกวดกันตรงนั้น 30 คะแนนครับ ซึ่งจะขออนุญาตอธิบายทีละส่วนทีละส่วนทั้ง 3 ส่วนตรงนี้นะครับ ในส่วนแรกก่อนเลยครับ เกี่ยวกับเรื่องของระบบพัฒนาวินัยเชิงบวก ระบบพัฒนาวินัยเชิงบวกเราแบ่งออกเป็นทั้งหมด 6 องค์ประกอบที่สำคัญครับ องค์ประกอบที่ 1 จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายวิสัยทัศน์ และการบริหารจัดการของท่านผู้บริหารครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้จะมีคะแนนระดับ 5 คะแนนนะครับ ส่วนที่ 2 จะเป็นบรรยากาศและสภาพแวดล้อมของโรงเรียนนะครับ ว่ามีวินัยเชิงบวก พูดง่ายๆก็คือจะดูว่าโรงเรียนของท่านสะอาดเป็นระเบียบ นักเรียนของท่านสุภาพตรงเวลาและมีจิตใจที่ผ่องใสขนาดไหน ซึ่งตรงนี้จะเป็นบรรยากาศโดยภาพรวมๆของทั้งโรงเรียนนะครับ จะมีคะแนนถึง 10 คะแนนครับ และองค์ประกอบที่3นะครับก็คือการนำวินัยเชิงบวกลงสู่นักเรียนทั้งโรงเรียน ตรงนี้เราจะดูว่าเด็กทั้งโรงเรียนรู้เรื่องวินัยเชิงบวกกันมากน้อยแค่ไหน ซึ่งจะดูทั้งกิจวัตรประจำวันของโรงเรียน กิจกรรมที่ท่านทำไม่ว่าจะเป็นค่ายหรือว่ากีฬาสีหรือว่ากิจกรรมเสริมใดๆก็ตาม และการเรียนรู้ทั้ง 8 กลุ่มสาระ และการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตรงนี้เราจะดูว่าเด็กทั้งโรงเรียนรู้เรื่องของวินัยเชิงบวกมากน้อยแค่ไหน ตรงนี้จะมีถึง 15 คะแนนนะครับ องค์ประกอบที่ 4 คือระบบ การพัฒนาวินัยเชิงบวกในสถานศึกษา ระบบคืออะไร ระบบก็ต้องประกอบด้วยปัจจัยนำเข้ากระบวนการและผลผลิต รวมถึงมีการ feedback ที่ป้อนกลับด้วย งั้นในการทำโครงการของท่าน อย่าเป็นเพียงแค่กิจกรรมนะครับ ต้องเป็นระบบ คือถ้าเป็นกิจกรรมมันก็จะไม่ยั่งยืน แต่เรามองว่าระบบคือความยั่งยืน ซึ่งตรงนี้เราก็จะดูว่าโรงเรียนของท่านมีระบบพัฒนาวินัยเชิงบวกตรงนี้หรือไม่ ซึ่งจะมีคะแนนถึง 10 คะแนนในองค์ประกอบนี้ครับ และองค์ประกอบที่ 5 ก็คือ ระบบและกระบวนการฝึกมาร์ชชิ่งความดีของท่านว่าเป็นอย่างไร ฝึกอย่างเดียว เอาแต่แปรแถวประกอบดนตรี แต่ไม่ได้สนใจเรื่องอื่นเลยหรือเปล่า หรือมีการจัดระบบหมู่ที่ลงตัว มีการใช้ระบบหมู่ในการฝึกมาร์ชชิ่ง แล้วก็มีการบริหารจัดการตามกระบวนการ 5 ขั้นตอน ทั้งขั้นเตรียม ขั้นชม ขั้นฝึก ขั้นสรุปและขั้นเก็บ มีครบตามกระบวนการของ Marching ความดีไหมนะครับ ซึ่งองค์ประกอบที่ 5 นี้มีคะแนนอยู่ 5 คะแนนครับ และองค์ประกอบสุดท้ายคือองค์ประกอบการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชนหรือภาคีต่างๆ ตรงนี้อีก 5 คะแนนครับ นี่คือ 6 องค์ประกอบหลักๆ วินัยเชิงบวกในสถานศึกษา ซึ่งมีทั้งหมด 6 องค์ประกอบครับ ตอนนี้เรามาลงรายละเอียดของแต่ละองค์ประกอบกันครับ องค์ประกอบแรกก็คือนโยบายวิสัยทัศน์พันธกิจ และการบริหารจัดการของสถานศึกษา ซึ่งมี 5 คะแนน ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นบทบาทของท่านผู้บริหารโดยตรงเลยนะครับ ว่าท่านได้ลงมาในเรื่องของโครงการ Marching ความดีตรงนี้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งเราจะมีตัวบ่งชี้อยู่ทั้งหมด 5 ตัวบ่งชี้ครับ ตัวบ่งชี้ที่ 1 ก็คือทางสถานศึกษามีนโยบายวิสัยทัศน์ หรือพันธกิจที่สนับสนุนเรื่องของวินัยเชิงบวกหรือเปล่านะครับ ตัวบ่งชี้ที่ 2 ก็คือมีการตั้งคณะทำงาน แล้วก็คณะทำงานนั้นทำงานจริงหรือไม่นะครับ ตัวบ่งชี้ที่ 3 ก็คือทางสถานศึกษามีโครงการหรือแผนงานที่สอดคล้องหรือสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของวินัยเชิงบวกหรือไม่นะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นโครงการที่แยกออกมา หรือเป็นโครงการที่บูรณาการกับโครงการอื่นๆก็ได้นะครับ ตัวบ่งชี้ที่4นะครับก็คือมีการจัดสรรงบประมาณที่เหมาะสมให้กับโครงการ Marching ความดีหรือไม่ และตัวบ่งชี้สุดท้ายขององค์ประกอบนี้นะครับก็คือผู้บริหารและครูมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม Marching ความดีตรงนี้มากน้อยเพียงใด ซึ่งตรงนี้เราก็จะดูว่ามีหรือไม่มี ถ้ามีก็ได้คะแนนไปครับ ไม่มีก็ศูนย์ไปครับ เป็นอย่างนี้นะครับในองค์ประกอบที่ 1 ซึ่งจะเป็นเรื่องของนโยบายวิสัยทัศน์พันธกิจของท่านผู้บริหารตรงนี้ครับ สำหรับองค์ประกอบที่2นะครับกรรมการเวลาลงไปเยี่ยมสถานศึกษาของท่านก็จะไปดูว่าบรรยากาศและสภาพแวดล้อมของโรงเรียนเนี่ยแสดงถึงวินัยเชิงบวกไหมนะครับซึ่งมีคะแนนตรงนี้ 10 คะแนนครับถามว่ากรรมการไปดูอะไรบ้าง ไปดูว่าโรงเรียนของท่านสะอาดไหมจัดข้าวของเป็นระเบียบไหมนักเรียนสุภาพเรียบร้อยกิริยามารยาทเป็นอย่างไร ความตรงต่อเวลาของนักเรียนเป็นอย่างไร แล้วก็จิตใจที่ผ่องใสของนักเรียนเป็นอย่างไรครับ ซึ่งเวลาเราไปดูนะครับ เราก็จะมีตัวบ่งชี้ย่อยอยู่หลาย ๆ ตัวบ่งชี้ครับ ในตัวบ่งชี้ขององค์ประกอบที่2นะครับ ตัวบ่งชี้ที่ 1 ก็คือเรื่องของความสะอาดปลอดภัย ความร่มรื่นของสถานศึกษา ซึ่งตรงนี้มี 5 คะแนนครับ เราก็จะไปดูครับว่าห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ห้องอาหาร ห้องน้ำห้องสมุด สนามกีฬา ห้องพักครูสะอาดหรือเปล่า นะครับถ้าสะอาดก็เอาคะแนนเต็มไปครับสะอาดน้อยลงมาก็คะแนนลดหย่อนไปครับถ้าสกปรกมากก็0คะแนนนะครับ นอกจากนี้นอกจากความสะอาดแล้วนะครับเรายังดูความปลอดภัยด้วยว่าที่สถานศึกษาของท่านทุกแห่งทุกที่มีความปลอดภัยไหมถ้าปรากฏว่าพบจุดใดจุดหนึ่งที่ดูแล้วเป็นอันตรายต่อเด็กท่านก็จะไม่ได้คะแนนในข้อนี้นะครับ แล้วก็ยังดูถึงความร่มรื่นของสถานศึกษาด้วยว่าโรงเรียนของท่านร่มรื่นไหมบางทีโรงเรียนของท่านมีแต่ตึกก็ไม่เป็นไรครับก็ดูร่มรื่นแบบมีแต่ตึกก็ได้หรือว่าโรงเรียนของท่านเป็นทุ่งเป็น ในป่าในอะไรก็ดูให้สะอาดร่มรื่นแล้วกันนะครับอันนี้เราก็จะพิจารณาเรื่องของความสะอาดความปลอดภัยและความร่มรื่นของสถานศึกษานะครับ องค์ประกอบที่ 2.2 จะดูเรื่องของความเป็นระเบียบซึ่งตรงนี้มี2คะแนนครับถามว่าเราดูอะไรเวลาเราไปห้องเรียนห้องปฏิบัติการห้องอาหารห้องน้ำหรือที่ใดๆก็ตามที่เมื่อสักครู่นี้บอกไปเราก็จะพิจารณาครับว่าข้าวของเครื่องใช้ต่างๆจัดเป็นระเบียบไหมโอ้ไม่ใช่สะอาดแต่ละเกะละกะรกรุงรังไปหมดอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับเราก็ดูว่าจัดเป็นแถวเป็นแนวเป็นระเบียบไหมเอาเข้าทำนองที่ว่าหยิบก็ง่ายหายก็รู้ดูก็งามตานะครับซึ่งเราก็จะพิจารณาในทุกๆห้องที่เราไปเยี่ยมชมตรงนั้นนะครับส่วนองค์ประกอบที่ 2.3 เราจะไปดูที่ความสุภาพของเด็กนักเรียนแล้วครับเวลากรรมการไปเยี่ยมนะครับจะต้องไม่ได้ยินเสียงสรรพสัตว์ใดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานสัตว์สี่ขาสัตว์ประเภทไหนก็ตามห้ามมีเด็ดขาดนะครับถ้ามีก็จะถูกตัดคะแนนนะครับรวมถึงทรงผมเครื่องแต่งกายของเด็กนะครับว่าเด็กแต่งตัวเป็นยังไงนะครับแล้วก็ใน6เดือนที่ผ่านมาโรงเรียนของท่านมีปัญหาการทะเลาะวิวาทไหมเราก็จะพิจารณาตรงนั้นด้วยนะครับ องค์ประกอบที่ 2.4 ครับคือความตรงต่อเวลาในของความตรงต่อเวลานี้เราก็จะดูว่าในขณะที่กรรมการลงไปเยี่ยมมีเด็กมาสายตอนเข้าแถวเคารพธงชาติไหมหรือมีเด็กที่ไม่ยอมเข้าห้องเรียนในระหว่างนั้นหรือเปล่านะครับเราก็จะพิจารณาตรงนี้และตัวบ่งชี้สุดท้ายขององค์ประกอบที่2นะครับก็คือความผ่องใสของนักเรียนครับกรรมการก็จะดูว่าเวลากรรมการลงไปเยี่ยมเนี่ยครับเด็กนักเรียนเป็นยังไงมีความยิ้มแย้มแจ่มใสดีหรือเปล่าหรือว่าแข็งเกร็งเหมือนเป็นหุ่นยนต์เพราะบางทีคุณครูชอบไปบังคับเด็กอะครับว่าต้องเดินตัวตรงๆต้องเดินไขว่แบบเดินเป๊ะอย่างนี้ซึ่งมันไม่เป็นธรรมชาติของเด็กนะครับเราก็จะมองว่าเด็กถูกบังคับซึ่งนั่นก็จะถูกตัดคะแนนไปด้วยเช่นเดียวกันครับเราอยากเห็นเด็กที่ดูสดใสเป็นธรรมชาติแต่มีวินัยในตัวเองแบบนั้นนะครับอันนี้ก็คือองค์ประกอบที่2ครับเราก็จะพิจารณาสภาพแวดล้อมโดยรวมบรรยากาศโดยรวมของโรงเรียนนะครับว่ามีความสะอาดความเป็นระเบียบความสุภาพความตรงต่อเวลาแล้วก็จิตใจที่ผ่องใสเป็นอย่างไรนะครับตรงนี้มีคะแนน10คะแนนนะครับสำหรับองค์ประกอบที่3นะครับจะเป็นการนำวินัยเชิงบวกลงสู่ตัวนักเรียนทั้งสถานศึกษาซึ่งตรงนี้มีคะแนนมากถึง15คะแนนครับเราจะพิจารณาตัวบ่งชี้ทั้งหมด4ตัวบ่งชี้นะครับตัวบ่งชี้แรกครับดูว่ากิจวัตรประจำวันของสถานศึกษาเป็นอย่างไรมี4คะแนนครับตัวบ่งชี้ที่2จะดูว่า คุณครูหรือผู้บริหารได้นำกิจกรรมเรื่องของวินัยเชิงบวกลงสู่กิจกรรมต่างๆของโรงเรียนหรือไม่ ตรงนี้อีก 4 คะแนนครับ ตรงนี้คืออะไร เราจะดูว่าในการจัดกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษา เช่น กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมเข้าค่าย คุณธรรมเข้าค่ายวิชาการ ท่านได้นำเรื่องของวินัยเชิงบวกลงไปในกิจกรรมเหล่านั้นหรือไม่นะครับ ตรงนี้ถ้ามีก็กิจกรรมละ 1 คะแนนนะครับ ตัวบ่งชี้ถัดไปนะครับ คือตัวบ่งชี้ที่ 3.3 คือท่านได้นำเรื่องของวินัยเชิงบวกลงสู่การเรียนรู้แต่ละกลุ่มสาระหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้มี 5 คะแนนนะครับ เราก็จะพิจารณาว่าในการจัดการเรียนการสอนของท่านทั้ง 8 กลุ่มสาระ หรือกิจกรรมภาคเรียน มีสักกลุ่มสาระหนึ่งไหมนะครับที่ได้นำเรื่องของวินัยเชิงบวกลงไปในการจัดการเรียนการสอนตรงนั้น ถ้ามีก็ได้คะแนนไปครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ได้คะแนนนะครับ เราหวังว่าตรงนี้คุณครูจะได้นำเรื่องของวินัยเชิงบวกลงไปในแต่ละกลุ่มสาระอย่างชัดเจน แล้วถ้ายิ่งในระดับภาคเราก็จะพิจารณาตรงนี้ละเอียดมากขึ้นนะครับ และตัวบ่งชี้สุดท้ายนะครับขององค์ประกอบที่ 3 ก็คือเราจะสุ่มถามเด็กและถามคุณครูเลยครับ ว่ารู้จักความดีสากลหรือวินัยเชิงบวกตรงนี้หรือเปล่า โดยที่ถ้าเป็นเด็กๆเราก็จะถูกสุ่มถาม 10 คนครับเจอเด็กคนไหนเราก็จะสุ่มเลยนะครับ 10 คน อ้าวไหนตอบซิว่าความดีสากลหรือวินัยเชิงบวกมีอะไรบ้าง ช่วยตอบหน่อย ตอบได้อย่างน้อย 5 คนถึงจะได้คะแนนนะครับ ถ้าตอบได้น้อยกว่า 5 คนก็ คะแนนข้อนี้ก็ตกไปนะครับ รวมถึงเราก็จะสุ่มถามคุณครูด้วยเช่นเดียวกันครับ สุ่มถามคุณครู 2 คนครับ ว่าอ้าวรู้จักไหมมันคืออะไร ถ้าคุณครูตอบได้ก็ได้คะแนน ครูตอบไม่ได้ก็อดได้คะแนนนะครับ อันนี้ก็คือองค์ประกอบที่ 3 ที่เราพิจารณาถึงเรื่องของการนำวินัยเชิงบวกลงสู่ตัวผู้เรียนทั้งสถานศึกษา ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ในตัวบ่งชี้ที่ 3.1 บางคนถามว่าเอ๊ะลงสู่กิจวัตรของโรงเรียนดูอะไรบ้าง เราดูใน 4 เรื่องครับ เรื่องที่ 1 เราดูว่าหน้าเสาธงมีการนำเรื่องของวินัยเชิงบวกลงไปไหม เข้าแถวเป็นยังไง เคารพธงชาติเป็นยังไงนะครับ อันที่ 2 เราดูในชั่วโมงโฮมรูมครับ หรือชั่วโมงที่เทียบเคียงนะครับ ว่ามีการนำเรื่องวินัยเชิงบวกตรงนี้ลงไปหรือเปล่า อันที่ 3 เราดูว่าในกิจกรรมเสียงตามสายในการประชาสัมพันธ์ของเรียนมีการนำวินัยเชิงบวกตรงนี้ลงไปหรือไม่ และอันสุดท้ายครับ เราดูในชีวิตประจำวันของเด็กครับ ตั้งแต่ว่าการใช้ห้องน้ำการใช้ห้องอาหาร การเข้าแถว การซื้อข้าวซื้อของ มีการนำวินัยเชิงบวกตรงนี้ลงไปหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นในตัวบ่งชี้ที่ 3.1 การนำลงสู่กิจวัตรเราก็จะพิจารณาในเรื่องของหน้าเสาธง ชั่วโมงโฮมรูม เสียงตามสาย แล้วก็วิถีชีวิตของเด็กนะครับ นี่ก็คือภาพรวมๆขององค์ประกอบที่ 3 คือการนำวินัยเชิงบวกลงสู่ตัวผู้เรียนทั้งสถานศึกษา ซึ่งมีคะแนนถึง 15 คะแนนครับสำหรับองค์ประกอบที่ 4 นะครับ เราจะดูเรื่องของระบบพัฒนาวินัยเชิงบวกในสถานศึกษา ซึ่งตรงนี้มีคะแนน 10 คะแนน เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่าระบบคืออะไร ระบบก็ต้องมีปัจจัยนำเข้ากระบวนการผลผลิต เราก็ต้องมีปัจจัยป้อนกลับนะครับ ซึ่งก็จะประกอบด้วยทั้ง Input Process Output แล้วก็ Feedback เราต้องครบอย่างนี้นะครับ โดยที่ในเกณฑ์ตรงนี้เนี่ยเราจะใช้วงจรของเดมมิงนะครับ มาในการประกอบการพิจารณา ดูว่าท่านมีการวางแผนไหม มีการปฏิบัติการไหม มีการ ตรวจสอบไหม แล้วก็มีการปรับปรุงหรือไม่นะครับ เราจะใช้วงจรของเดมมิงตรงนั้นมาในการพิจารณาตรงนี้ โดยที่เราหวังว่าในการประกวดระดับจังหวัดนี้ ท่านจะมีระบบอย่างน้อยสักหนึ่งระบบ อาจจะเป็นระบบเรื่องของความสะอาด ความเป็นระเบียบ ความสุภาพ ความตรงต่อเวลา หรือจิตใจที่ผ่องใสก็ได้ อย่างน้อยสัก 1 ระบบครับ โดยที่ตัวบ่งชี้ย่อยๆ เราจะมีทั้งหมด 5 ตัวบ่งชี้ย่อยนะครับในองค์ประกอบที่ 4 อันแรกเราดูว่ามีการออกแบบไหม มีการวางแผนไหมนะครับ คุณครูจะต้องตอบได้ว่าอะไรคือปัจจัยนำเข้า อะไรคือกระบวนการ อะไรคือผลผลิตนะครับ และอะไรคือปัจจัยตอบกลับ หรือป้อนกลับตรงนั้นนะครับ ตัวบ่งชี้ที่ 2 เมื่อเราวางแผนแล้ว คุณครูได้ปฏิบัติตามแผนนั้นหรือเปล่านะครับ ตัวบ่งชี้ที่ 3 เมื่อปฏิบัติตามแผนแล้วเราได้นิเทศติดตาม แล้วนิเทศติดตามแบบเป็นกัลยาณมิตรไหม ไม่ใช่ไปนิเทศแบบจับผิด ต้องนิเทศแบบเป็นกัลยาณมิตร พอนิเทศเสร็จแล้วต้องรู้สึกมีพลังที่อยากจะทำต่อนะครับ อันนี้ก็คือ ตัวบ่งชี้ที่ 3 ขององค์ประกอบที่ 4 เมื่อเราได้มีการนิเทศแล้วนะครับ ได้ข้อมูลที่ดีแล้ว ตัวบ่งชี้ถัดไปคือต้องนำมาพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้น แล้วต้องปรับปรุงอย่างต่อเนื่องด้วย ไม่ใช่นิเทศครั้งเดียวแล้วก็ไม่ปรับปรุง หรือปรับปรุงครั้งเดียวแล้วก็เลิก เราต้องนิเทศและพัฒนากันอย่างต่อเนื่องตรงนั้น และตัวบ่งชี้สุดท้ายครับ คุณครูหรือผู้บริหารหรือนักเรียนต้องแสวงหาความรู้ใหม่ๆ เพื่อมาพัฒนาปรับปรุงระบบของเราตรงนี้ให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของระบบเราก็ดูว่าท่านได้มีการวางแผน มีการปฏิบัติตามแผน มีการตรวจสอบ แล้วก็มีการปรับปรุงพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นครับ นี่คือองค์ประกอบที่ 4 ครับ และตอนนี้เราก็มาถึงองค์ประกอบที่ 5 แล้วครับ องค์ประกอบที่ 5 จะเกี่ยวเรื่องของระบบและกระบวนการฝึกมาร์ชิ่ง ซึ่งตอนนี้เด็กนักเรียนมาร์ชิ่งความดีของเราเนี่ยครับมีประมาณ 40-50 คนถูกต้องไหมครับ เราก็จะพิจารณาตรงเด็ก 40-50 คนนั้นแหละครับว่าคุณครูครูฝึกของเราเนี่ยครับมีการจัดระบบหมู่ไหมไม่ใช่อะไรอะไรก็คุณครูเป็นผู้ดำเนินการหมดเลย เราต้องมีการแบ่งระบบหมู่ออกมาให้ชัดเจน มีหัวหน้าหมู่หรือมีนายหมู่ที่ชัดเจนนะครับ นอกจากนี้เรายังต้องเมื่อแบ่งแล้วต้องใช้ระบบนั้นด้วย มีการมอบหมายงาน แบ่งบทบาทหน้าที่ให้เด็กได้ช่วยคุณครูดำเนินการตรงนั้น และอันสุดท้ายนะครับคือในขณะที่คุณครูทำการฝึกแปรแถวประกอบดนตรีมาร์ชิ่งความดีนี้ เราได้ทำครบตามขั้นตอนของการฝึกมาร์ชิ่งหรือเปล่า ซึ่งขั้นตอนของการฝึกมาร์ชิ่งมีทั้งหมด 5 ขั้นตอนครับ ขั้นเตรียม ขั้นชม ขั้นฝึก ขั้นสรุป และขั้นเก็บครับ รายละเอียดเป็นอย่างไรก็เชื่อว่าท่านก็คงรู้แล้วก็อบรมกันไปแล้วทำให้ครบตาม 5 ขั้นตอนนั้นนะครับ และนั่นก็คือองค์ประกอบที่ 5 นะครับ เราพิจารณาง่ายๆอย่างนี้เองครับ สำหรับองค์ประกอบที่ 6 ครับ เราก็จะพิจารณาถึงความมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชนครับ ซึ่งตรงนี้มีคะแนน 5 คะแนนครับ เราก็จะดูว่าผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหนนะครับ ในส่วนของผู้ปกครองและชุมชนถ้ามีส่วนร่วมก็ให้คะแนน ถ้าหน่วยงานราชการและเอกชนมีส่วนร่วมเราก็ให้คะแนนง่ายๆแค่นี้เองครับ และที่พูดไปทั้งหมดนะครับก็คือ 6 องค์ประกอบ เวลากรรมการลงไปเยี่ยมสถานศึกษา ซึ่งเวลากรรมการลงไปเยี่ยมสถานศึกษานะครับ ก็อยากจะขอความร่วมมือท่านนิดนึงครับว่าไม่ต้องเตรียมเอกสารใดๆนะครับ ไม่ต้องจัดโชว์มาร์ชิ่งก็ได้ หรือถ้าอยากจะโชว์เราก็ไม่มีปัญหา แต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องของการบังคับนะครับว่าให้ท่านโชว์ แล้วก็ต้องแจ้งทุกท่านล่วงหน้านะครับ ว่ากรรมการของเราจะไปในช่วงเวลาที่กำหนดนะครับ โดยที่จะไม่บอกล่วงหน้าในวันที่ชัดเจน และกรรมการจะไป 3 คนนะครับ โดยที่ทุกท่านที่ไปเนี่ยก็จะมีคำสั่งแต่งตั้งไปเยี่ยมสถานศึกษาของท่านนะครับ ก็ฝากดูแลกรรมการด้วย แต่ไม่ต้องดูแลแบบจัดเลี้ยงต้อนรับ มีการฟ้อนรำอย่างนั้นไม่ต้องเลยนะครับ เราไม่ต้องการการต้อนรับแบบเป็นพิธีรีตองแบบนั้น เราต้องการความ เป็นกันเองแบบเป็นกัลยาณมิตรที่เราช่วยเหลือเกื้อกูลกัน แล้วก็มาช่วยส่งเสริมพัฒนาโรงเรียนของท่านให้ดียิ่งขึ้นไปครับ อันนี้ก็คือการเยี่ยมสถานศึกษา ซึ่งมีคะแนนถึง 60 คะแนนในครั้งนี้ครับ